ครับผมชื่อเด็กชายวิธานเยี่ยมครับชื่อชื่อเล่นชื่อน้องแตงครับ ตอนตอนตอนเข้าพรรษาผมผมจะทำบุญและแล้วก็แล้วก็สวดมนต์ที่บ้านครับ
สวัสดีค่ะชื่อเด็กหญิงกมลชนกเกษมสุขไพศาลชื่อเล่นชื่อน้องเอม อยู่อนุบาลสองทับหนึ่งวันนี้เราจะมา
บอกวิธีปฏิบัติตน
บอกวิธีการ
ปฏิบัติตนเข้าพรรษาของหนู หนึ่ง
หนึ่ง
ทำบุญ
ทำบุญไหว้พระ สอง สวดมนต์
ฮะ สวดมนต์เข้าพรรษาใช่ไหม
ใช่
ขอบคุณครับด้วยเอ้ยขอบคุณค่ะด้วย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจิราพรสิมมา ชื่อเล่นชื่อน้องปันปันค่ะ วันนี้หนูจะมาพูดเรื่องเข้าพรรษา ข้อที่หนึ่งตอนเช้าหนูไปสวดมนต์ ทำบุญ ตอนเย็นมาหนู สวดมนต์อยู่ที่บ้าน ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงจันชมพูสมเวียงนะคะชื่อเล่นชื่อน้องชมพูนะคะอนุบาลสองทับหนึ่งค่ะวันนี้น้องชมพูจะมาการปฏิบัติการเข้าพรรษานะคะ ข้อ ข้อสองสองข้อนะคะ หนึ่งตักบาตรทำบุญสองฟังพระธรรมนะคะ ขอบคุณค่ะที่ฟังนะคะหนูขอลงเวทีก่อนนะคะ
ชายพุทธิพัฒน์นามนตานะครับชื่อเล่นว่าน้องไอโฟนวันนี้ วันนี้จะมา บอกวิธีตอนเข้าเข้าเข้าพรรษา หนึ่ง ไต่บุญตักบาตร สอน สอน ไหว้พระ สวดมนต์สวัสดีครับ